าน
ได้บ่จ้า
ยาย
ยายมีหลานห้าคน
แม่น
ตอนนี้ยายอายุจักปีครับ
ตอนนี้ยายหกหกสิบห้าปีแล้วจ้ะ
ใส่หลานหลานแฝดของยายเลยครับ
นอนหลับอยู่ทางนั้นไปอยู่ทางนั้นมีแต่ลูก
มีแต่ลูก
โอ้
หลานนอนหลับติยาย
คือจะ
หลานนอนหลับจ้ะ
ตัวเอง
คือเป็นตาฮักแท้
แฝดเลยเด้ เป็นแต่เลือโตนแท้ยายน้องอายุเท่าใดแล้วจ้านี่
เออ
หัวแต่ได้ปีสองเดือนจ้ะ
ปีสองเดือน
พ่อกับแม่เขาเลยครับ
พ่อกับแม่เขาปากันพ่อมันจะไปไปทางไหนบ่มาเบิ่งลูกจักเทื่อ
แม่พูดไปเลย
ยาย ผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อยู่ ยายเลี้ยงเอาไว้นั่นล่ะครับดีแล้ว เลี้ยงคนเขาใหญ่มาเขาอาจสิได้เป็นคนเลี้ยงยายก็ได้ เอาจั่งซี้ ผมกับแอนต้องเก็บเรื่องนี้ไปคิดก่อน เพราะว่าพวกผมก็มีครอบครัวแล้ว แล้วก็ต้องเฮ็ดงานทุกมื้อก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นไปได้บ่แต่ว่าคันมีบุญต่อกันมันอาจสิเป็นไปได้ แต่ว่าผมขอเวลายายก่อน ยายผมเป็นกำลังใจให้เด้อครับ ส่วนหลานผม ผมยังยังสิบ่ทันเอามื้อนี้ครับ
คุณพลอยซอยยายเนี่ยซอยเอาสองคนนี่ไปเลี้ยงให้ยายเนี่ยไปอุปการะเนี่ยยายย่านว่ามีชีวิตยังได้เห็นหน้าหลานจนว่าใหญ่เด้
ยาย เดี๋ยว เดี๋ยวแอนกับพี่บอยไปไปคุยกันก่อนเนาะ ไปคุยกับครอบครัวไปคุยกับแม่กับพ่อก่อน เดี๋ยวจังใดสิสิติดต่อยายกลับมาอีกเทื่อนึงก็ได้เจ้าของขอเบอร์ ขอขอเบอร์ยายไว้เด้อ
เอาจั่งซี้ คันยายขาดเหลือหยังช่วงนี้
จ้า
เดี๋ยวผมสิโทรหายาย ยายก็เอาเบอร์ผมไว้ ถ้ายายมีปัญหาเรื่องใดคือยายโทรหาผม เดี๋ยว
ค่ะ
เอาเงิน
อัน อันนี้คือ คือนำใจฝากไว้ให้ยายก่อน คือให้ยายนั่นเอาไว้ให้ซื้อนมให้หลานเด้อ หาจังใด ถ้าจั่งใดเราสิติดต่อกลับไปหายายอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าเนาะถ้าเผื่อมีบุญต่อกันเราอาจสิได้พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะยายเนาะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อคุณบอยคุณแอนสาธุให้เจริญเจริญเด้อ
จ้า
เดี๋ยวลูกสองคนนี้ผมขอไว้เด้อยายครับ เดี๋ยวผมกลับมาหรือทำมียายยายมีเรื่องมีหยังเดือดร้อนโทรหาผมได้ เดี๋ยวผมซอยได้ก็สิซอยครับ
จ้าจ้า
ไปะเดี๋ยวผมไปทำบุญก่อน เด็กน่ารัก
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าแม่ธรณีพร้อมทั้งเทวดา คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ถ้าหากว่าบุญของผู้ข้าที่เคยทำมายังมี ก็ขอให้เทวดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายซอยดลจิตดลใจ ให้คุณบอยกับคุณแอน มารับอุปการะหลานแฝดของผู้ข้าในเด้อสาธุ